สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 49baht.com นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านสติ๊กเกอร์นะคะ YouTube Channel ของเรานะคะของ Team49 นะคะ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะที่เป็นเนื้อสติกเกอร์ PVC กันน้ำนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยก็เน้นเป็น PVC กันน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ เนื้อสติกเกอร์ตามแบบที่เห็นเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยมาสั่งปริ้นกับเรานะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นขนาด 3.5 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นขนาดไดคัตทรงกลม ซึ่งเราจะพูดอยู่หลาย ๆ คลิปนะคะ ว่าเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะคะ ซึ่งจะรองรับการติดสินค้าได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าดูจากแบบนะคะ ลูกค้าเขาจะออกแบบมาเองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ในการจัดวางนะคะเขาก็จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ ข้อความ ในส่วนของเบอร์โทรนี่คือเล่นเบอร์โทรข้างบนเนาะแล้วก็มีเบอร์โทรข้างล่างเพราะมี2เบอร์นะคะ แล้วก็ใส่ไฮไลท์ตรงนี้นะคะปริ้นออกมาแล้วก็คือนี่เลยค่ะ เห็นชัดนะคะ ตัวนี้นะคะปริ้นด้วยนะคะปริ้นด้วยหมึก Eco Ink นะคะ แล้วก็เราเนี่ยคิดราคาปริ้นเป็นตารางเมตรค่ะ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ1ตารางเมตรนะคะ ถ้าปริ้นขนาด 3.5 เซนนะคะ ไดคัตทรงกลมแบบนี้ ได้ถึง 624 ดวงเลยนะคะ ถ้าหารเป็นต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ1บาท28 สตางค์นะคะสำหรับลูกค้าที่ทำสินค้าเกี่ยวกับ ตัวที่เป็นขนมแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าขนาดเนี้ย เพิ่มจาก 3 เซนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเป็น 3.5 เซนนะคะจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่ อยากมา บอกลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของทางร้านนะคะเราตอนนี้มีบริการสำหรับ ลายแบบของเรานะคะ ซึ่งบางครั้งลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อไฟล์ไปปริ้นเองนะคะ หรืออยากไปทำเองเนี่ยเรามีบริการขายไฟล์นะคะ ขายรูปแบบไฟล์ template ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นบริการใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้กับคุณลูกค้าบ่อยเก่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบอกขนาดนะคะ แล้วก็บอกตัว จำนวนดวงใน1ตารางเมตรนะคะของ600ของ 3.5 เซนเนี่ยใน1ตารางเมตรเนี่ยจะได้สติกเกอร์ถึง 624 ดวงกันเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ อย่างที่บอกค่ะตัวนี้เป็นตัวเกรดสุดคุ้มนะคะ เป็น PVC เกรดสุดคุ้มนะคะปริ้นออกมาก็เห็นชัดอยู่นะคะ ตัวนี้ถ้าเกรดสุดคุ้มเนี่ยเวลาที่เราปริ้นไปนะคะ ตัวน้ำหมึกอะค่ะที่เขาลงบนพื้นผิวเนี่ยก็จะมีความเป็นน้ำหมึกอยู่พอประมาณนะคะ แต่ไม่ได้จ่ายหมึกเต็ม max นะคะ เพราะว่าเป็นเกรดสุดคุ้มอย่างที่บอกนะคะ แต่คุณภาพงานไม่ได้ดู ดูดีอยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่าดูไม่แบบปื้นมากเกินไปนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยในเกรดนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตามหาร้านสติ๊กเกอร์นะคะเราก็ทำจำนวนเยอะนะคะ เพราะว่ามีบางท่านเนี่ยทักเข้าไปนะคะว่าอยากทำ100ดวงนะคะ ประมาณ 20 ดวง 50 ดวงแบบนี้คือเราไม่ได้รับงานเป็นดวงนะคะ เรารับเป็นตารางเมตรเลยนะคะ ลูกค้าอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็สั่งเยอะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สั่งกันเป็นประจำเนาะก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวนะคะ ที่เรานำมา ถ่ายทอดให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ที่กำลังจะทำสติ๊กเกอร์เนาะว่าจะทำสติ๊กเกอร์เท่าไหร่ดีไซส์เท่าไหร่นะคะไซส์ขนาด 3.5 เซนนะคะรองรับการติดขวดน้ำนะคะ ติดขวดน้ำจิ้ม รวมถึงกล่องขนมด้วยนะคะ กล่องขนมติดได้เลยนะคะ รวมถึงฝากระปุกน้ำพริก รับรองเลยค่ะไซส์นี้ 3.5 เซนขายกันมายาวนานเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ยังไงก็สอบถามกันมาได้ในช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าแอดหาเราในทางไลน์แอดนะ เดี๋ยวก็จะฝากข้อมูลไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ